ฟ้ารามยามเช้า หนุ่มและสาวชาว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของพวกเราเลยนะคะเป็นเวลาที่พวกเรารอคอยมาตั้ง2 ปีนะคะค่ะแล้วก็บรรยากาศในงานวันนี้นั้นนะคะเราจะมีทั้งเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือความสุขความรักความอบอุ่นบรรยากาศงานในวันนี้นั้นนะคะเราจะพาเพื่อนๆไปพบกันเลยค่ะว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลยไหมคะไปไหมคะ
ไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
ยามสาย ไม่ใช่หายหน้านี้ ล้วนมีหน้าที่มิเคยรอราชาอยู่ดูแคลน เร่งเรียนเพียรหา บรรดาวิชาทั่วแดน ตั้งใจให้ซึ้งถึงแก่นแสนยากเพียงใด ไม่หวั่น
ฟ้ารามยามเที่ยงส่งสับเสียงสุขสันต์ ถึงคราพบกันตอนกลางวันพักผ่อนหย่อนใจ จัดแจงข้าวปลา ซื้อมา มากมาย โจดจันสารพันไม่นายเพื่อนหญิงเพื่อนชายรีบมา
ฟ้ารามยามบ่ายตะวันฉายส่องผา ร้อนแรงแสงกล้าพักตามชายคานี้แดดแผดเผา เรื่องเรียนเรื่องงานสารพันสรรนำมาเล่า ได้เวลารีบเรียนเพียรเอาเพื่อชีวิตเรารุ่งเรือง
ศาสตร์ รุ่นที่เท่าไหร่คะเนี่ย จังหวัดไหนคะ
ฟ้ารามยามเย็น แดดอ่อนลมเย็นทั่วเมือง มิตรมองนองเนืองแสงเรืองรำไรแสงใต้ส่องงาม กราบลาพ่อคุณ ไม่ลืมพระคุณทุกยาม จวบตะวันพันคืนฟ้ารามลูกพ่อมาตามสัญญา ฟ้ารามยามค่ำขับกลอนลำนำกลอมลา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ คณะรัฐศาสตร์รามพังงารุ่นที่1ค่ะ และก็ที่ข้างๆดิฉันนะคะ ท่านอาจารย์เจริญเจษฎาวันค่ะ รองอธิการบดีสาขาพังงาค่ะ วันนี้พวกเราจบการศึกษาแล้วไม่ทราบว่าอาจารย์จะรู้สึกอย่างไรกับพวกเราบ้างคะอาจารย์ค่ะ
วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตของรัฐศาสตร์รุ่นหนึ่งเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในการเรียนจนสำเร็จการศึกษาทั้งรุ่นนะครับ วันนี้ในนามของมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ขอแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตของรัฐศาสตร์รุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่มหาวิทยาลัยเราภาคภูมิใจนะครับ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งหล่อนะครับ ขยันเรียนตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้เราภาคภูมิใจพวกคุณนะครับ ขอเชิญกดไลค์พวกเราหน่อยครับ
ว้าว
พ่อขุนรามคำแหง ผู้มีฤทธิ์แรงเรืองรองปกป้องชาวราม ให้มีความร่มเย็นเป็น
คณะศาสตร์รุ่นหนึ่งนะครับของ วิทยาเขตพังงานะครับ วันนี้ ดีใจที่ได้ศึกษาจบและกำลังดำเนินการจะ ซ้อม ครับขอบคุณครับ
ครับ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษาปริญญาโท รามคำแหงพังงาวิทยาเขตที่พังงานะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกพ่อขุนครับรู้สึกประทับใจมากนะครับที่ได้สำเร็จการศึกษาในวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ วันนี้ก็ในนามของคณะรัฐศาสตร์รุ่นหนึ่งพังงานะครับ มีความรู้สึกยินดีอย่างมากครับ คุณพิชิตเป็นไงบ้างครับคุณวินัยเป็นไงบ้างครับ
ก็ภาคภูมิใจครับที่ตัวเองได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ครับ
จบแล้วครับ
นี่คือคำขวัญมั่นจากชีวันเราลูกพ่อคุณตราบชีวาวอดดับเป็นทุนจะทูลเถิดหนอ โอ้พ่อขุนราม
แก่ขวัญรามพ่อคุณ ผู้มีพระคุณจุนเจือเผื่อแผ่มากมาย สุขใจกายหญิงชายทั่วกัน ไม่ฉัน
พี่หลุยคะเราอยู่กันทั้ง2 ปีเราเรียนด้วยกันทั้ง2 ปีนะคะจบไปแล้วเนี่ยพี่หลุยจะคิดถึงเราไหมเนี่ย
ของดีๆใครๆก็นึกถึงอยู่แล้วครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายที่สุดยอดเลยค่ะ จบ <laughs> สวัสดีค่ะเรียนจบ2 ปีแล้วไม่ทราบว่าเสียใจไหมคะที่ไม่ได้เจอกิ๊ก
ไม่เอาแล้วครับวันนี้
ไม่เปล่าไม่เปล่า
ไม่มีกิ๊กครับ
โอเค
ได้ความรู้ก็ได้เพื่อนครับ
สุดยอดค่ะ
ลมหนาวผ่านมาเริงอุราหนาวพาให้ลงรักยิ่ง มันหนาวก็จริงยามแอบอิงพิงใจคุ้มกันแล้วชื่น ท่ามกลางหนาวพรมเคียงคู่ชมมันเคล้าอารมณ์อย่างยืน รักกันเหมือนกลืนคลอเหมือนเดือนห่วงคืนเคลิ้มจนตื่นพบว่า เมื่อยามหัวใจซบใจ อุ่นเพียงไหนหัวใจก็คงจำเตือน หนาวกายหายพลัน หนาววันเมื่อมันโกลบทิศที่ชม อาบลมหนาวเปรียบผิวกายอาบเดือนชายรักไปสบายอารมณ์ ถึงคราวหนาวพรม หนาวบอมให้อารมณ์รักไปสักวัน หนาวยิ่ง เราพิงใจกันมัน หนาวยังไงช่างมัน
ตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวพี่แก้วนะคะ นี่สามีพี่แก้วนี่ลูกชายพี่แก้วนะคะ พี่แก้วขาเรียนตั้ง2 ปีพี่แก้วขายยางไปตั้งเยอะแยะมากมายเลยทีนี้ เรียนจบแล้วคงไม่ต้องขายยางนะคะคงจะเอาเงินที่ขายยางได้ไปเลี้ยงสามีจริงไหมคะพี่แก้ว
ค่อนข้างจะจริงค่ะ
<laughs> สุดยอดค่ะ ที่ยืนข้างๆนี้นะคะปาหลัดนกค่ะค่ะ2 ปีที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ เรามีความรักและความผูกพันกันมากเลยนะคะ ค่ะจบกันไปแล้วอย่าลืมนะคะ มีอะไรจะฝากเพื่อนๆเด็กแก๊งนี้ไหมคะ
มีค่ะ อย่าลืมกันนะคะ แล้วก็โทรหากันบ้างค่ะ
โอ้โห แค่โทรหาเลยค่ะ มีไลน์ก็เล่นไลน์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะพี่แก้ว
จ้าอย่าลืมเปิดไลน์ด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะเราเรียนกันตั้ง2 ปีนะคะน้องปายค่ะน้องออยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราจะจบกันแล้วนะคะไม่ทราบว่าวันนี้น้องปายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ เพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาก็ตั้งใจเรียนนะครับทำเรียนรู้ไปด้วยทำงานไปด้วย ก็หนักอยู่นะครับ แต่ว่าก็มีพี่ๆเพื่อนๆช่วยกัน อย่างตอนสอบก็มีการติวสรุปกันก่อนสอบ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะหนักแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีครับ ด้วยกำลังใจจากทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้เจอมิตรภาพเจอเพื่อนๆทำให้รู้สึกว่า มันได้ค้นพบอะไรหลายๆอย่างครับ ที่ว่านอกจากความรู้ในตำรานะครับครับ
โอ้โหเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งกินใจเลยทีเดียวค่ะเรามาฟังจากน้องออยหรือว่าอาจารย์สุดาทิพย์ยกย่องของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างคะอาจารย์สุดาทิพย์
ค่ะสำหรับออยแล้วนะคะสิ่งที่ได้ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของมิตรภาพนะคะเพราะว่ามาเรียนด้วยกันเนี่ยได้เจอพี่ๆเพื่อนๆนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ความอบอุ่นนะคะนอกจากใบปริญญาที่เราจะได้แล้วนะคะออยถือว่ามิตรภาพนั้นเป็นสิ่งที่เราหากันไม่ได้ง่ายๆนะคะถือว่าที่นี่เนี่ยให้คุณค่าให้ อะไรหลายๆอย่างกับเรานะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณรามพังงาของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นคำตอบที่น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะเราจะสัญญาว่าเราจะรักกันใช่ไหมคะเอ้ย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 น้องปายทำเป็นเป้าโอเค ดีค่ะ
เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์น้องสุดหล่อของเราอีกหนึ่งคนนะคะโสดอยู่ตอนนี้ ขอสัมภาษณ์น้องก้าหน่อยค่ะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีคะ
ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวจะฉลองศาลาหลังใหม่ของรามคำแหงอันนี้นะครับครับผม เดี๋ยวรอเป็นคิวต่อไปนะครับ ครับ
อย่าลืมบอกพวกพี่ๆนะคะ
ครับไม่ลืมครับผมบอกทุกคนครับผมขอบคุณครับขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะครับสำหรับทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนี่คือคำยืนยันของน้องก้านะคะเราจะได้ใช้ศาลาหลังใหม่ของรามอาจจะเป็นคู่แรกของรามรุ่นหนึ่งค่ะค่ะเมื่อกี้เราสัมภาษณ์หนุ่มโสดไปแล้วนะคะตอนนี้สาวสวยหนึ่งเดียวของรามเราที่ยังเป็นโสดและก็สวยน่ารักอีกต่างหากนะคะอาจารย์ออยค่ะเชิญค่ะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้พวกพี่ๆค่ะน้อง
ข่าวดีนี้คือต้องรอก่อนนะคะคุณพี่เพราะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมัน เรื่องงานเรื่องอะไรมันยังไม่ลงตัวค่ะแต่ว่าสัญญานะคะว่าต้องมีข่าวดีแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมพวกพี่ๆนะคะ
ได้ค่ะไม่ลืมป้าแก้วที่น่ารักแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือนางแบบกิตติมศักดิ์ของเราทั้ง2 ปีเลยค่ะ นักเดินแบบตัวยองตอนนี้พี่จะสัมภาษณ์น้องนักแบบตัวยองของเรานะคะไม่ทราบว่าน้องฝนพอจบแล้วน้องฝนจะทำอะไรบ้างคะหลังจากที่ว่าเรียนจบแล้ว
หลังจากจบแล้วถ้าห่างหายไปบ้างไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะว่าเอาเวลาไปทำงานใช้หนี้ค่าเทอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับผมสิ่งที่ได้มากกว่าความรู้ก็คือมิตรภาพและก็ความเป็นเพื่อนครับขอบคุณครับ
ครับก็ ร่วมกันมา2 ปีนะฮะก็รู้สึกว่ามีความผูกพันมากไม่ว่าจะทุกข์สุขหรือว่าจะ มีการหยอกล้อร้องไห้กันบ้างหัวเราะกันบ้างก็ดีใจครับที่ได้เป็นรามพังงาครับ
เอาพี่แก้วค่ะ
ค่ะ2 ปีเรามีความรักความผูกพันกันมากนะคะต่อจากนี้ความรักความผูกพันของเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมติดต่อกันมาบ้างนะคะอย่าลืมค่ะเราอย่าลืมว่าเรารัฐศาสตร์รุ่นหนึ่งค่ะ
พี่แอนนะคะ
ค่ะเช่นกันค่ะรัฐศาสตร์รามพังงาอยู่ในใจเสมอค่ะ
โอเคส่งข้างบนไหม ปลายค่ะน้องปลายคนสุดท้อง
ดีใจที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับก็หวังว่าจะมีมิตรภาพดีๆแบบนี้ไปตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะน้องโอค่ะน้องโอ
ครับจบไปแล้วอย่าลืมนัด meeting กันบ้างนะครับเดือนละครั้งยังดีครับ
โอเค ใครต่อดีคะ พี่
เอาครับ
หลุย
เรียนที่นี่นะครับก็ได้มิตรภาพได้ความรู้และก็ที่สำคัญคือสนุกสนานนะครับได้เพื่อนที่ดี ที่น่ารัก หลายคนเลยครับ
โดยเฉพาะพี่แก้ว
โดยเฉพาะพี่แก้ว
คนสวยนะคะสวยที่สุดเลยคนนี้
สำหรับออยแล้วประโยคเดียวนะคะไม่มีรามไม่มีเราค่ะ
จบแล้วค่ะพอแล้ว
รักเพื่อนทุกคนค่ะ
เอามานี่เอามานี่ไม่ถามฉันได้ยังไง สำหรับพี่ก้อยนะคะน้องขวัญไม่ถามก็จะตอบนะคะค่ะ2 ปีที่ผ่านมามีความสุขที่สุดเลยมีเพื่อนมีมิตรภาพมีความห่วงใยมีความผูกพันสุดท้ายเราได้เพื่อนเพิ่มขึ้นในชีวิตเราเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะก็ขออวยพรให้เพื่อนเพื่อนโชคดีทุกคนประสบความสำเร็จโดยเฉพาะลุยไม่มีเมียขอให้มีเมีย
ชวน ต้นรัก
มาเรียนรามได้ลูกหนึ่งคนมีโอกาสจะหาอีกหนึ่งคนไหมคะ
ก็กำลังพยายามทำอยู่ครับสำหรับผมนะครับการเรียนรามคำแหงเนี่ยสำหรับผมมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่สำคัญพวกเราไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมรุ่นแต่พวกเราคือครอบครัวผมมาเรียนรามตอนแรกผมไม่มีแฟนจนกระทั่งแต่งงานและจนกระทั่งมีลูกครับผมอนาคต พิธีกรครับผมสุดยอดครับพวกเราคือครอบครัวครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ครับ ครับ
สูตรนี้ช่วยสอนสารวัตรอัดไก่โอด้วยนะคะ
ครับผม คงต้องฝึกหน่อยหนักหน่อยนะครับสองคนนี้ มันมีเทคนิคครับผมการทำลูกครับ
เทคนิคนี้อย่าลืมบอกสารวัตรอัดเป็นการส่วนตัว เทรนให้มากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับผม สุภาพพิง
ผมจะพยายามทำตามตัวอย่างของป๊อปครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ ขอสอบถามพี่ว่าในห้วงเวลา2 ปีที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยรู้สึกยังไงกับรามแล้วก็เพื่อนๆครับ
อ๋อค่ะประทับใจเป็นอย่างมากวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่สามารถสำเร็จมาบัณฑิตรัฐศาสตร์ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ตลอดมาขอบคุณค่ะ
ก็อยากถามว่า รู้สึกไงบ้างกับ บรรยากาศแล้วก็การเรียนที่ผ่านมาครับ
สนุกค่ะ แล้วก็แบบว่าถึงจะเรียนเรียนเล่นๆแต่ก็อ่านหนังสือจริงๆนะคะ ถึงจะจบไม่ใช่จ่ายจบครบแน่ค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ จบสักทีนะครับ ก็ ที่จบมาได้นี่ก็มีพี่ๆมีเพื่อนๆมีน้องๆที่ได้มาร่วมแล้วก็มาตั้งใจเรียนมาติวมาศึกษากันนะครับแล้วก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับว่าการศึกษานั้นไม่สำคัญที่อายุ นะฮะแล้วก็ อยากให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนนะฮะ โดยเฉพาะรุ่นน้องเนี่ยฮะก็ใกล้จะจบแล้วก็จะเป็นมหาบัณฑิตแล้วครับก็ อยากจะอวยพรน้องน้องต่อไว้เลยนะฮะว่า ตั้งใจศึกษาบูชาพ่อขุนสนองคุณชาติครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่เรียนเราไม่รู้ว่าวิทยายุทธรามคำแหงเนี่ยมันยากร้ายอย่างไร2 ปีการทรมานนี้มันประสบความสำเร็จวันนี้สำเร็จถือว่าหลายคนหลายเหงื่อและก็ถ้าไม่มีใครเรียนแล้วไม่รู้จริงว่าหลับหรือตื่นยังไงเรา จนกว่าจบนะครับแล้วเครียด แต่ที่สุดวันนี้ก็เป็นวันที่สมหวังทุกคนแล้วก็ฝาก พ้องน้องพี่ที่กำลังจะเข้าแลไปเข้าแลมาเรียนนะครับแล้วเราจะได้อะไรจาก จากรามคำแหงอีกเยอะ นะครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ รู้สึกดีมากค่ะที่ได้มาแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ แล้วก็จะตามไปค่ะปีหน้าค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเรียนรุ่นหนึ่งที่นี่เพื่อนๆทุกๆคน ใจดีจ่ายตังค์ครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนหนูเป็นคนเก็บตังค์ดีใจด้วยกับทุกคนค่ะ
รามรุ่นหนึ่งของเรานะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย เมื่อไหร่พี่โอของเราจะมีข่าวดีคะ
มีก็รู้ว่าครับ เดี๋ยววันไหน
อย่าลืมบอกเพื่อนๆนะคะ
ครับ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 
ขอสัมภาษณ์ครอบครัวหันษาที่สนับสนุนเราเป็นส่วนมาก ก็ตุ้มมีความรู้สึกยังไงคะที่จิก้อยจบแล้ว
มีความภูมิใจมากครับที่ เขาก็ได้ปริญญามาอีกหนึ่งใบครับ
พี่ก้อยพูดบ้างค่ะในฐานะเอาครอบครัวพี่ก้อยเลย
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวที่ดูแลแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ที่ทำให้เราจบในวันนี้ <laughs> แล้วก็นอกจากครอบครัวแล้วนะคะ ยังมีตัวยุ่งละเยอะแยะเลยอยู่ข้างหลังเนี่ย
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
รามจำลาราม
วันนี้ผู้ใหญ่ก่อนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
วันนี้สวยแล้วยังครับป้าแก้วขา
สวยแล้วค่ะ
เอ๊แต่ป้าแก้วมาสายพวกเราช่วยโห่ป้าแก้วหน่อยสิ
ยังจำติดเตือนชีวีแดนนี้เคยมีมิตรแห่งไมตรี ไม่จาง พวกคุณของรามให้ความร่มเย็น เป็นห่วง ป้องภัยใหญ่หลวงล่วงรู้แนวทาง ตรงลานพวกคุณเคยนั่งริมวังสระน้ำจำห่างยังหอมไม่จางกฐินนรง
งานเลี้ยงก็ต้องมีการเลิกราใช่ไหมคะ วันนี้เราได้รับความรักความอบอุ่น ที่สำคัญอย่างยิ่งในความรักของพวกเรารัฐศาสตร์รุ่นหนึ่ง ต่อจากนี้ไปเราคงจะไม่มีบรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าเราก็ยังมาเจอกันได้นะคะ เหมือนที่เมื่อกี้น้องโอ๋บอกว่า เดือนละครั้งครั้งหนึ่งก็ยังดี พวกเราจะได้มาเจอมีอะไรเราจะได้มาพูดคุย อย่าลืมนะคะ เรายังเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เสมอ รัก กันไว้นานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ว้าย รัฐเอ้ย
ไม่มี ไม่มีเรารัฐศาสตร์รามพังงารุ่นหนึ่งเย้
มิตรที่เคยซึ้งใจ จำลาจากรามลาก่อนจำใจจากจรลาไกลพ่อคุณคุ้มภัยเถิดเถิด พ่อจ๋า พ่อคุณรามคำแหง พ่อโปรดช่วยเป็นแรง นำทางลูกอย่างมั่นคง ลูกจำใจจากน้ำตาไหลหลากหยาดลง ขอบุญพ่อคุณอุ้มส่งให้ยืนยงตราบชีวิตใหม่ ลาแล้วลารามรามที่รักดัง ดวงจิต ลามวลหมู่มิตรที่เคยซึ้งใจ จำลาจากรามลาก่อนจำใจจากจรลาไกล พ่อคุณคุ้มภัยเถิดเถิด